สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับผม คลิปนี้มาพบกับผมคือเก่านะครับผมเซลลักนะครับคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุง เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งนี่ครับพี่น้อง L5018SP นะครับตู้แอร์นะครับ ตอนนี้มี 2 คัน เดี๋ยวพาชม 2 คันไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เบิ่งคันข้างในก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดูคันนี้ก่อนนะครับ ยางหน้ายางหลังสวยๆเดิมๆนะครับผม ยังไม่ทันได้ติดฟิล์มนะครับนี่ฟิล์มใสๆนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 66 นะครับ รถปี 66 สวยๆเดิมๆนะครับผมพี่น้องเบิ่งข้างใน นะครับรถปี 66 844 ชั่วโมงเอาเปิดบ่ได้ฟังนี่844 ชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้ราคาเงินสดปกติอยู่ที่ 705,000 นะครับ 705,000 ดาวน์ 180,000นะครับ ส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมลดไปเลย100,000นะครับ รับรถเพียง 80,000 บาทนะครับ 80,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ดาวน์ 80,000นะครับ ราคาเงินสดก็สิเหลืออยู่ 605,000นะครับผม 605,000นะครับผ่อนงวดน้อยเดือนละ 2,000 งวดใหญ่ก็อยู่ที่ 112,750 บาทนะครับ หรือว่าจะผ่อนเป็นรายเดือนก็ได้คือกันนะครับ รายเดือนก็ เดือนละ 1,135 บาทนะครับ ผู้ใดสนใจคันนี้นะครับคันแรกนะครับผมโทรหาเซลล์หลักได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0610738681 อันนี้รถมาจากนครพนม ครับผมแต่เป็นคันนี้อีกครับ ตัวนี้เป็นรถปี 66 เหมือนกันนะครับ ผมรถปี 66 คือกันนะครับ ราคาก็สิ ชั่วโมงจะหลายกว่านะครับ ชั่วโมงจะอยู่ที่ 1,145 ชั่วโมงนะครับผมตัวนี้ติดฟิล์มกรองแสงมาแล้วนะครับ ติดฟิล์มกรองแสงมาเรียบร้อยนะครับ ผมรถทุกคันนะครับ ผมคันมันลูกค้าจองแล้วก็สิตรวจเช็คสภาพให้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้คือเก่า นะครับผม ตัวนี้ 685,000 บาทนะครับ ส่วนลด 100,000อยู่ที่เหลืออยู่ที่ 585,000 บาทนะครับ 585,000 บาทได้ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ดาวน์ปกติอยู่ที่ 170,000 บาทนะครับ 170,000 บาทนะครับ ผมส่วนลด 100,000 กะรับรถอยู่ที่ 70,000นะครับ สำหรับคันนี้ดาวน์ 70,000นะครับผม สวยๆเดิมๆนะพี่น้องเนาะยางหน้ายางหลัง นะครับ สวยๆนะครับผมแต่ว่ายางหน้าก็สีเบิดแล้วล่ะ นะครับ ตรวจเช็คสภาพให้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ไม่เบิดนะครับบ่เปลี่ยนให้เฉพาะยางเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าอยากให้เซลล์เปลี่ยนยางให้ก็คุยรายละเอียด หลังไมค์ได้นะครับผม คุยรายละเอียดหลังไมค์ได้นะครับ ตัวนี้งวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับผมงวดใหญ่อยู่ที่ 110,183 บาทนะครับ 110,183 บาทผ่อน 6 ปี นะครับผม 110,183 บาทนะครับ หรือว่าจะผ่อนเป็นรายเดือน เดือนละ 9,942 บาทนะครับผม 72 งวด หรือว่า 6 ปีนะครับผม ผู้ใดสนใจคันที่ 1 หรือว่าคันที่ 2 นะครับผมโทรหาเซลล์รักได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 061-073-8681 นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้เซลล์รักขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ